คนละ2รอบนะคะพี่เฟิร์สพี่โฟกมาสลับ หันเพื่อ
ไม่เห็นหรอกหันไปนู่นหันเพื่ออะไร
ก็หันเพื่อ
ไม่เห็น
ให้หนูก่อนเลยนะ
เอากรรไกรไม่อยู่กับหนูเลย
ครั้งที่แล้วเป็นน้ำครั้งนี้เป็นผลไม้ และฉันจะ
ผิด เมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
ผิด เอ๊ะ จริงอะ
เชื่อหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย ผิด ยัง ผิด
มานี่น้องมาอยู่ข้างหลัง น้องพี่
ถูก
ฮะ เฟิร์สถูกแกะโกงแล้ว อะไรอ่ะพี่เฟิร์สได้แกะ
ผิด ผิด
พี่โฟกมา เริ่ม
ตึกตึก ตึกตึกตึก ตึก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 
โอ้โหเวียนหัว
ถูก
ผิด
โอ้ยสลับทั้งหัว
ตาหนู
ตาหนูอ่ะพี่โฟกสลับ
ตาลาย
ผิด
แก้ว อยากรู้ ผิด ยัง
ผิด
เฟิร์สแบบเมื่อกี้นี่
เฟิร์สถูกทุกตา
ถูก
เอาแย่
อะไรวะ
เฟิร์สไอ้ขี้โกง
เริ่ม
บางคนบอกว่าเฟิร์สแอบดูเฟิร์สต้องหันหลังไปเลยเฟิร์สเพราะว่าพี่ๆบอกว่าเฟิร์สแอบดูเฟิร์สหันหลังไปเลย
ผิด ตา
เออว่าครบแล้วไม่มีใครได้พี่เฟิร์สได้อยู่คนเดียวอ่ะ
ผิด
ตาพี่โฟก
ตาโฟ ถูก
ยัง เริ่ม
ถูก
ผิด สองตาแล้วแต่ว่ายังไม่มีคนได้แต่พี่เฟิร์สเราเพิ่มให้อีกตาหนึ่ง
ตาหนู เอาไปเรื่อยๆครับ
อ่ะพี่โฟกสลับ พอแล้ว ต้องได้มั้งเลยวะ เพียง ดมกลิ่น
ผิด
อะไรวะ
เราไม่มีชาว
เฟิร์สได้แก
ผิด
เฟิร์สได้แกดูแล้วอ่ะ
ผิด ผิด
อะไรเนี่ย ลองโอย
ผิด
ตาพี่โฟก
ผิดถูก
ถูก คลิปนี้ใครได้เท่าไหร่
โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยโบเบ
ไม่ได้เลย
พี่เฟิร์สได้ไป2พี่โฟกได้ไป1 ที่เหลือ
เออ ไม่ได้เลย
อด